สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ ในช่วงของ BrowseBook นะคะ ในค่ำคืนสิ้นปีแบบนี้นะคะ อิงก็มีหนังสือดีๆจะมาแนะนำกันนะคะ กับเล่มนี้เลยค่ะ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ งานจากโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ค่ะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็น่าจะพอรู้จักโค้ชหนุ่มนะคะ The Money Coach ของเรานะคะ จากรายการ podcast ประจำตัวของโค้ชหนุ่มนะคะ ก็คือ The Money Case by The Money Coach นั่นเองนะคะ ก็อิงก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ได้รู้จักโค้ชหนุ่มนะคะ จากรายการ podcast นี่แหละค่ะ แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวนะคะ เทคนิคต่างๆในการบริหารการเงินส่วนบุคคลนะคะ ที่ ขอบอกเลยว่ารู้สึกฉลาดขึ้นนะคะ รู้สึกว่า motivation ให้เรานะคะ มีแรงบันดาลใจในการที่จะ เก็บออมนะคะ แล้วก็มีความหวังนะคะ ที่ รู้สึกว่าเราเนี่ยจะพัฒนาหรือว่าแก้ไขปัญหาการเงินของเราที่บกพร่องนะคะ พัฒนาส่วนที่ต่อยอดไปได้นะคะ แล้วก็มีความหวังว่าเราจะไม่ติดบ่วงการเงินของตัวเอง เพื่อที่จะได้เกษียณเร็วขึ้น แล้วก็ได้ใช้ชีวิตการเงินในบั้นปลายนะคะ อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ก็ชื่นชมนะคะที่โค้ชหนุ่มนะคะ เป็นคนที่สามารถเล่าเรื่องเครียดๆหนักๆนะคะ อย่างปัญหาการเงินเนี่ย ให้กลายเป็นเรื่องเบาสบายย่อยง่ายนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็การที่อิงเลือกหนังสือเล่มนี้มานะคะ อิงก็เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ไม่ต่างกันค่ะ หลังจากได้อ่านแล้วนะคะ ก็คือขอบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณโค้ชหนุ่มเป็นอย่างมากนะคะ ที่คิดทำหนังสือดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้อ่านกันนะคะ เป็นหนังสือที่ไม่หนาเกินไปนะคะ เรียกว่าเป็น Pocket Book เลยแหละนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอิงเองนะ ก็เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อ่านๆไปเนี่ยรู้สึกพัวพันจนงงไปหมดนะคะ แต่ว่าสำหรับเล่มนี้เนี่ยคือยอมรับเลยนะคะว่าเข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆเราก็พูดถึงเรื่องชีวิตประจำวันใกล้ตัวของพวกเรานี่เองค่ะ คือขอบอกตรงนี้เลยนะคะ กราบใจนะคะโค้ชหนุ่มมากนะคะ ที่สอนเราทุกเม็ดทุกอย่างนะคะ แม้แต่สอนการทำตารางรายรับรายจ่ายมาให้ด้วยนะคะ คืออิงขอบอกเลยว่าสำหรับส่วนนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อจิตใจน้อยๆของอิงมากนะคะ เพราะว่าอิงเนี่ยเป็นคนไม่เก่งเลขนะคะ แล้วก็พอเห็นเลขเยอะๆอิงจะงงมากนะคะ แต่ว่าพอมีตารางรายรับรายจ่ายที่โค้ชหนุ่มลองทำตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อิงลองได้ทำตามแล้วด้วยนะคะ รู้สึกว่าเออเข้าใจง่ายแล้วก็มีการวางแผนการเงินไปในอนาคตทำให้เรามองเห็นอนาคตได้มากขึ้น แล้วเราก็จะค่อยๆแก้ไขนะคะ ต่อเติมมันไปให้มันสมบูรณ์นะคะ คือบอกได้เลยว่าตารางนี้นะคะ เหมือนเบิกเนตรให้เราเป็นผู้มีวินัยทางการเงินมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นจุดเล็กๆในชีวิตนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไป นะคะหรือว่าอาจจะไม่เคยนึกถึงกับการมานั่งทำตารางรายรับรายจ่ายในอนาคตนะคะซึ่งอิงว่าตารางเนี่ยมันตอบโจทย์มากทั้งทั้งของคนที่มีปัญหาหนี้สินเนาะคืออะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ไปพูดถึงมันนะคะเราจะมาวางแผนนะคะแก้ไขปัญหาในอนาคตกันต่อไปดีกว่านะคะกับตารางนี้คือมีประโยชน์มากจริงๆค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะคือหนังสือเนี่ยอ่านสนุกนะคะแล้วก็มีมุกตลกกรุบกริบนะคะมาพอให้ไม่เบื่อด้วยนะคะแล้วก็มีตัวอย่างเคสนะคะต่างๆเคสที่โค้ชหนุ่มถนัดอิงฟังฟังดูแล้วน่าจะเป็นเคสเกี่ยวกับอสังหากับเรื่องหุ้นเนาะซึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวอิงในปัจจุบันนะคะแต่ก็เป็นเคสที่อ่านแล้วทำความเข้าใจได้ง่ายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเสริมความเข้าใจนะคะแล้วก็อิงมองว่าจริงๆ Money หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นหนังสืออีกเล่มนึงเลยนะคะที่แนะนำให้เป็นหนังสือสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านควรมีไว้เลยนะคะเป็นหนังสือที่ดีมากจริงๆนะคะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเป็นการเริ่มต้นปูพื้นฐานนะคะการวางแผนการใช้เงินนะคะของพวกเราทุกคนนะคะได้เป็นอย่างดีแล้วก็ทำความเข้าใจในจุดต่างๆทั้งเรื่องของสภาพคล่องหรือว่าเรื่องของอ่าการเก็บออมนะคะได้เป็นอย่างดีแล้วก็เรื่องของการจัดการหนี้สินด้วยนะคะซึ่ง ผู้คนที่เริ่มทำงานนะคะเริ่มมีรายได้เนี่ยก็ควรจะเริ่มอ่านทำความเข้าใจไว้เลยก็จะดีมากนะคะหรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษานะคะถ้าได้ไม่ได้อยู่ในวัยที่ที่ขัดสนจนเกินไปนะคะก็จริงๆสามารถวางแผนที่จะเริ่มเก็บออมกันได้นะคะหรือว่าใครที่มีแพลนนะคะที่ว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะก็อาจจะสามารถวางแผนนะคะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะคะคือมีเทคนิคเกี่ยวกับการเงินทุกมุมทุกแบบนะคะสำหรับการเงินส่วนบุคคลที่เหมาะสมที่จะนำไปศึกษาแล้วก็ต่อยอดได้อีกมากมายเลยคือต้องขอขอบคุณโค้ชหนุ่มมากๆจริงๆกับหนังสือเล่มนี้นะคะเล่มต่อไปของโค้ชหนุ่มนะคะจ่อไว้เลยนะคะที่อิงจะไปหาอ่านมานะคะก็คือคนไทยฉลาดการเงินอิงจะไปหามาอ่านให้ได้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่ ช่วยให้เรานะคะเพิ่มพูนความรู้เรื่องการเงินนะคะแล้วก็ อิงก็จะยังติดตามนะคะ podcast ของโค้ชหนุ่มนะคะ The Money Case by The Money Coach ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคำคมนะคะหรือว่าประโยคเด็ดนะคะโค้ดนะคะจากหนังสือเล่มนี้นะคะอยู่หน้าแรกของหนังสือเลยนะคะเป็นประโยคที่โค้ชหนุ่มเนี่ยหยิบมาจากผู้แนะนำท่านอื่นนะคะแต่ว่าอิงก็มองว่าเป็นความจริงนะคะที่ที่ครอบคลุมนะคะหนังสือเล่มนี้แล้วก็ครอบคลุมเรื่องการเงินของพวกเราในแง่ปัจเจกบุคคลด้วยนะคะกับประโยคนี้ค่ะ ความมั่งคั่งของประชาชาติขึ้นอยู่กับความมั่งคั่งทางการเงินของประชาชนทุกคนนะคะเป็นบทความจากจอร์จ เอส คลาสันนะคะ คือประโยคนี้นะคะอิงมีความรู้สึกว่า จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งในประเทศเนี่ยนะคะใช่แล้วนะคะมันเริ่มจากความมั่งคั่งของการเงินจากประชาชนตัวเล็กๆทุกคนก่อนนะคะตราบใดก็ตามที่เรานะคะสามารถจัดการการเงิน manage การเงินของตัวเองได้นะคะต่อไปนะคะประเทศชาติของเรานะคะซึ่งมีประชาชนที่มั่งคั่งเยอะๆแบบนี้เนี่ยแหละนะคะที่จะขยายนะคะไปเป็น ระดับเมืองระดับจังหวัดระดับประเทศได้นะคะก็อย่างที่ประโยคนี้บอกไว้นะคะก็คือความมั่งคั่งของประชาชาติขึ้นอยู่กับความมั่งคั่งทางการเงินของประชาชนทุกคนด้วยนะคะมันก็เป็นเรื่องร้อยเรียงเกี่ยวกันไว้นั่นเองนะคะอิงก็เห็นด้วยกับประโยคนี้มากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะคะอิงเชื่อว่าน่าจะยังหาอ่านได้นะคะกับเล่มนี้ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะผลงานจากโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด Book นะคะอิงคิดว่าน่าจะยังหาอ่านได้ทั่วไปนะคะโค้ชหนุ่มแกน่าจะพิมพ์มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ติดตาม The Money Case by The Money Coach จากโค้ชหนุ่มได้นะคะ ช่วงสิ้นปีแล้วนะคะก็อย่างที่เคยพูดไว้ในหลาย podcast เนาะอยากให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะกับ Reading Challenge ปี สองพันยี่สิบ ของอิงนะคะลองดูนะคะว่าอิงนะคะจะทำ Challenge นะคะ Reading Challenge ที่ตั้งไว้เนี่ยได้สำเร็จหรือเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอิงก็จะมาสรุปนะคะ Reading Challenge ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็จะมาพูดคุยเรื่อง Top of สองพันยี่สิบ ของหนังสือที่อิงอ่านไปทั้งหมดใน Reading Challenge ด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะแล้วรอติดตามนะคะว่าอิงจะทำ Reading Challenge ในปี สองพันยี่สิบ สำเร็จหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับอิงได้นะคะที่ Facebook แล้วก็ Twitter ของ Better Story Podcast นะคะอยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหนังสืออะไรให้อิงอ่านนะคะหรือว่าอยากจะส่งหนังสือมาให้อิงรีวิวนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะหวังว่า podcast นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้อิงไปแล้วค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะบ๊ายบาย